หลวงพ่อพูดถึงมารไว้อย่างไร วิธีค้นคว้าจะค้นคว้าอย่างไร ก็ให้ค้นจากคำเทศน์ของหลวงพ่อ ซึ่งทางวัดปากน้ำได้พิมพ์คำเทศน์ของหลวงพ่อออกจำหน่าย เช่น เล่มมรดกธรรมของหลวงพ่อวัดปากน้ำ พิมพ์ในนามของวัดปากน้ำ และสมาคมศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำ ในโอกาสฉลองสุพรรณบัตรสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุญโญ เปรียญธรรมเก้า มีหกสิบสองกัณฑ์ และหนังสืออื่นๆที่วัดปากน้ำพิมพ์จำหน่ายเป็นต้น การค้นทำโดยย่นย่อ เพื่อเอาเนื้อใหญ่ใจความเท่านั้น
กัณฑ์ปัพพโตปมคาถา ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หัวข้อที่หนึ่ง สภาพความเป็นเองปรุงแต่ง หรือว่าใครปรุงแต่ง อยู่ที่ไหน เรื่องนี้หมดทั้งประเทศ หมดทั้งชมพูทวีป หมดทั้งแสนโกฏจักรวาล หมดทั้งอนันตจักรวาล ตลอดนิพพานภพสามโลกัน มากน้อยเท่าใดนั้น ไม่รู้กันทั้งนั้น ว่าเป็นเพราะอะไร แต่วัดปากน้ำมีคนรู้ขึ้นแล้ว ที่ตั้งไว้ให้แก่ยับเยินไปเช่นนี้ เป็นเองหรือใครทำอยู่ที่ไหน รู้ทีเดียวว่าใครทำอยู่ที่ไหน รู้ว่าไม่ใช่ใคร จับตัวได้คือพญามารนั่นเอง เป็นผู้ทำให้แก่ให้เจ็บให้ตาย เกิดแก่เจ็บตายอย่างยับเยิน เกิดก็อย่างยับเยิน เดือดร้อน พ่อไม่ตาย บางทีแม่ตาย บางทีลูกตาย แม่ก็ตาย พ่อก็ยังจะตายตามอีก โดดน้ำตายเสียอกเสียใจ เป็นดังนี้ เพราะพญามารทำทั้งนั้น ทำเพื่อประหัตประหารฝ่ายพระ ถ้ามนุษย์ผู้ใดเป็นฝ่ายพระ มารก็ข่มเหงอยู่อย่างนี้ไม่ขาดสาย ไม่ทำอย่างนี้ก็จะทำด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง บางทีหมั่นไส้นะ ทำเก่งกาจอวดดี ก็ให้ฆ่ากันตาย ให้กินยาตาย ให้โดดน้ำตาย ให้ผูกคอตาย คราวนี้ใครเป็นผู้ทำ พญามารเป็นผู้ทำทั้งนั้น ไม่ใช่ใครอื่น แต่ไม่มีใครรู้ แม้แสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล นิพพานถอดกายมีเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้ ไม่รู้เรื่องทีเดียว ปกติแล้ว การเกิดของเราไม่เป็นอย่างนั้น เกิดก็ไม่เดือดร้อน จะคลอดบุตรก็เหมือนถ่ายอุจจาระ เหมือนถ่ายปัสสาวะ เหตุที่เราเดือดร้อนยับเยินกันนั้น เป็นเพราะพญามารเขาส่งฤทธิ์ ส่งเดช ส่งอำนาจ ส่งวิชาที่ศักดิ์สิทธิ์มาบังคับบัญชา บังคับให้เป็นไป หัวข้อที่สอง เราต้องทำวิชาสู้รบกับพญามาร หากรบชนะท่านทั้งหลาย ที่ไม่ได้รบก็ชนะด้วย เมื่อสู้รบเช่นนี้ ใครเคยได้ยินได้ฟังบ้าง ไม่มีเลย หมดทั้งชมพูทวีป แสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล นิพพานถอดกายที่ไหนที่ไหนไม่มีเลย แล้วไม่มีใครรู้จักเสียด้วยซ้ำ มารู้จักขึ้นแล้วที่วัดปากน้ำ ภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา อยู่วัดปากน้ำก็จริง แต่ไม่รู้ว่าสมภารวัดปากน้ำทำอะไร นี่อัศจรรย์นะ อยู่ด้วยกันตั้งหลายสิบปี อยู่วัดปากน้ำทำวิชานี้ ยี่สิบสองปี แปดเดือน เก้าวัน วันนี้ไม่มีใครรู้ว่าทำอะไร รู้แต่นิดๆหน่อยๆ รู้จริงจังลงไปไม่มี มีก็ผู้ทำวิชาด้วยกัน รู้จริงเห็นจริงกันลงไปทีเดียว ทำอยู่ทุกๆวัน นั่นแหละก็รู้จริงเห็นจริง นี่เป็นวิชาลึกอย่างนี้ เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว จงอุตส่าห์ว่าตั้งแต่บัดนี้ไป เราจะช่วยเหลือแก้ไขด้วยประการใดประการหนึ่ง ท่านรบศึกสำคัญอย่างนี้ ถ้าชนะแล้วก็เราชนะด้วย เราชนะด้วยกัน ถึงเราไม่ได้ทำเลย เราก็ชนะด้วย ถ้าทำได้สำเร็จ เราก็สำเร็จด้วย เราไม่ได้ทำเลย ก็สำเร็จด้วย เราต้องสนับสนุนด้วยทางใดทางหนึ่งให้สมควรทีเดียว พวกที่เป็นแล้วตั้งใจแน่วแน่ว่า ตั้งแต่วันนี้ไปเราไม่ถอย เกิดมาเราพบวิชานี้ เราจะต้องสู้ อย่างอื่นสู้ไม่ได้ทั้งนั้น เราจะหันสู้ด้วยวิชานี้กันสุดฤทธิ์สุดเดช เอาให้ถึงหมดเจ็บหมดแก่หมดตายของพญามารให้ได้ ให้พญามารแพ้ให้ได้ พญามารแพ้เด็ดขาดเมื่อไหร่ เวลานั้นหมดทุกข์ในโลก เท่าปลายผมปลายขนก็ไม่มี หมดแก่หมดเจ็บหมดตายในโลก เท่าปลายผมปลายขนก็ไม่มี มีความสุขเหมือนอย่างกับท้าวสวรรค์ หรือเหมือนกับท้าวพรหม หรือเหมือนกับพระนิพพาน โศกขนาดนั้น เป็นสุขสำราญปานนั้น สรุปสาระสำคัญของเนื้อความ หลวงพ่อเทศเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีนี้ เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แปลว่า เป็นเวลา สี่สิบหก ปีโดยประมาณ ข้าพเจ้าเพิ่งได้อ่านเทศกันนี้ แต่ข้าพเจ้าถูกธาตุธรรมบังคับให้ทำวิชาปราบมารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นับถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แปลว่า ข้าพเจ้าทำวิชาปราบมารมาแล้ว สิบหก ปีโดยประมาณ เนื้อหาของงานปราบมารมีอย่างไร โปรดติดตามอ่านหนังสือปราบมารภาคหนึ่ง พิมพ์เมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หนังสือปราบมารภาคสอง พิมพ์เมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบหก หนังสือปราบมารภาคสาม พิมพ์เมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หนังสือปราบมารภาคสี่ คือเล่มที่ท่านกำลังถืออยู่ในขณะนี้ พิมพ์เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลวงพ่อทำวิชาปราบมารมากี่ปี เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงพ่อบอกว่าทำวิชาปราบมารมาแล้ว ยี่สิบสอง ปี แปด เดือน เก้า วัน คราวนี้ เราจะคิดแบบโดยประมาณคือคิดแบบหยาบๆ หลวงพ่อมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง เราก็นับปี สองพันสี่ร ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาถึงปี สองพันห้าร้อยสอง จะได้ห้าปี แล้วก็บวกด้วย ยี่สิบสอง ปี จะได้ ยี่สิบเจ็ด ปีขึ้นไป หากคิดละเอียดก็ สามสิบ ปีขึ้นไป ผิดถูกให้ท่านคำนวณเอง เพราะข้อมูลมีอยู่แล้ว หลวงพ่อได้ผลงานอะไร เพียงใด แค่ไหน เรื่องนี้ไม่มีเอกสารให้ค้นคว้าเลย แม้ในการเทศก็ไม่ปรากฏ แต่มีการพูดเป็นเบื้องหลังเหตุการณ์ เฉพาะในหมู่นักรู้ ข้าพเจ้าได้ยินบ่อยๆ วิชาการนั้นได้ยินแต่เหตุสิบเก้า แล้วก็พิสดารกาย ได้ยินแต่แค่นี้ ส่วนเหตุการณ์นั้น แม่ชีถนอมอาสวัย ท่านได้กล่าวเป็นเรื่องเป็นราวทีเดียว และพูดวิชาการได้อีก
หูของข้าพเจ้าก็แปลกอยู่มาก
ทำไมจดจำวิชาการเกี่ยวกับวิชาธรรมกายได้เกลี้ยงเกลา วิชาการทางโลกเรียนมาแล้ว ทางราชการค่อยทำการ ทำไมเราจำวิชาการทางโลกไม่ได้ ทำไปผิดผิดถูกถูก เกือบจะถูกทางราชการดำเนินทางวินัยก็หลายครั้ง แต่การทำวิชาปราบมารในยุคของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำตำราไว้ทั้งหมด ไม่ให้เกิดปัญหาในการค้นคว้ากันอีกต่อไป บันทึกประจำวันนั้นทำไว้ส่วนหนึ่ง แต่การนำความรู้มาเขียนตำรา พิจารณาตามที่เห็นสมควร ขณะนี้ทำตำราไปแล้วสี่เล่ม คือปราบมารภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม ภาคสี่ ส่วนปราบมารภาคอื่น คงจะออกสู่ตลาดในโอกาสต่อไปสาระสำคัญของเทศกันนี้ สัตว์โลกมีความแก่เจ็บตาย ถามว่าใครเป็นผู้ทำ เป็นธรรมชาติบัญญัติ หรือใครปรุงแต่งขึ้น พวกเราเองมีความเห็นว่าธรรมชาติบัญญัติ เพราะไม่ว่าใครก็แก่เจ็บตายทั้งนั้น ความจริงแล้วไม่ใช่ มารเป็นผู้ทำให้สัตว์โลกแก่เจ็บตาย ถามต่อไปว่ามีใครรู้เห็นบ้าง ตอบว่าไม่มี แต่หลวงพ่อท่านเห็น จึงทำวิชาปราบมารเพื่อกำจัดสิ่งนั้น แต่การเห็นนั้นยังไม่ละเอียด เพราะถ้าเห็นได้ถึงที่สุด ป่านนี้งานปราบมารเสร็จไปแล้ว กล่าวถึงคำพูดที่หลวงพ่อท่านว่า หากหลวงพ่อชนะ ท่านที่ไม่ทำก็ชนะด้วย ท่านที่ไม่ช่วยเลยก็ชนะด้วย แม้ท่านที่เป็นศัตรูก็ชนะด้วย ข้าพเจ้าชอบใจมากในคำพูดนี้ ในการรบยุคของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำอะไรได้บ้าง เกิดผลงานอะไร ข้าพเจ้าเขียนออกมาอย่างชัดเจน ค้นหาได้ในหนังสือปราบมารทั้งสี่ภาค มารอยู่ที่ไหน นี่คือคำถามสำคัญที่เรายังไม่แจ้ง หากแจ้งเรื่องนี้ ป่านนี้งานปราบมารทำเสร็จไปแล้ว หลวงพ่อท่านก็บอกได้เท่าที่หลวงพ่อไปถึง ในส่วนที่หลวงพ่อยังไปไม่ถึง หลวงพ่อก็ยังบอกเราไม่ได้ คราวนี้เราไปถามพระพุทธองค์บ้าง ทั้งนิพพานกายธรรม และนิพพานกายมนุษย์ ตั้งแต่นิพพานเบื้องต้น จนถึงนิพพานสุดละเอียด ล้วนแต่นับอสงไขยไม่ถ้วนทั้งนั้น นำไม่ถ้วนทั้งปวงนั้นทบเป็นหนึ่งเดียว แล้วเราก็ถามพระองค์ว่าที่สุดแห่งมารอยู่ตรงไหน แล้วหนึ่งเดียวนั้น มาเดินวิชาหาสุดละเอียดอีก สุดละเอียดของอะไร สุดละเอียดของนิโรธ สุดละเอียดของสมาบัติ สุดละเอียดของตรัสรู้ สุดละเอียดของคำนวณ ซ้อนศัพท์เป็นหนึ่งอีก แล้วก็ถามอีกว่า สุดละเอียดของมารอยู่ที่ใด คราวนี้คำนวณไปใหม่ สุดละเอียดของนิโรธ นับอายุธาตุอายุบารมีของนิโรธไม่ถ้วน ไม่ถ้วนสุดละเอียดสมาบัติ ตรัสรู้คำนวณ ซ้อนศัพท์เป็นหนึ่งเดียวอีก แล้วก็ถามว่า สุดละเอียดของมารอยู่ที่ไหน คราวนี้คำนวณให้แยบยลกว่านั้นอีก เอาไม่ถ้วนอายุธาตุอายุบารมี นิโรธสมาบัติ ตรัสรู้คำนวณ มาซ้อนศัพท์เป็นหนึ่งเดียวอีก แล้วก็ต่อกล้องส่องญาณทัศนะออกไป ถามอีก สุดละเอียดของมารอยู่ที่ไหน ก็ยังไม่ได้คำตอบจนบัดนี้ ข้าพเจ้าภาคเพียรมา สิบหก ปีแล้ว นับถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สิ่งที่เราต้องการพบเราไม่พบ แต่เราพบสิ่งที่เราไม่คาดคิด คือได้พบพระพุทธเจ้าของเรา มารเขาเอาพระองค์มาไว้ที่นี่ พบจักรพรรดิภาคปราบสำคัญ มารเขาเอามาไว้ที่นี่ เหตุใดพระองค์มาอยู่ที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่นิพพาน พระองค์มาอยู่ที่นี่เพื่ออะไร ใครเอาพระองค์มาไว้ที่นี่ บอกเนื้อความให้ข้าพเจ้ารู้เดี๋ยวนี้ เรื่องราวเป็นมาอย่างไร เราเดินวิชาเพื่อจะค้นคว้าหามารตามความรู้ที่หลวงพ่อสอน แต่เราไม่พบมาร แต่ไปพบพระพุทธองค์ และไปพบจักรพรรดิผ้าขาวจำนวนมากมาย มารเขาเอาพระองค์มาไว้ที่นี่ได้อย่างไร เรื่องราวไม่มีแค่นี้ ขอให้ท่านอ่านหนังสือปราบมาร ภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม แล้วท่านจะทราบว่าเหตุคือที่อยู่ของมารนั้นมีความละเอียดเกินที่ใครจะบอกความรู้แก่เรา เห็นใจหลวงพ่อ เห็นใจพระพุทธองค์ เพราะทรงบากบั่นจนถึงที่สุดแล้ว บอกความรู้แก่เราได้แค่นี้ นับว่าเป็นบุญหูของเราแล้ว เป็นหน้าที่ของพวกเรา ผู้มีบารมีธรรมจะต้องค้นคว้ากันต่อไป ทำอะไรได้แค่ไหน ควรนำผลงานมาบอกกันบ้าง งานปราบมารเป็นงานส่วนรวม หากชนะมารแล้ว คนที่ไม่ได้ทำเลยก็ชนะ คนที่ไม่ช่วยเลยก็ชนะ แม้ศัตรูผู้หมั่นไส้เราก็ชนะด้วย หลวงพ่อท่านก็กล่าวไว้ชัดแล้ว พูดถึงตรงนี้ ข้าพเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้อง ตรงที่ธาตุธรรมใช้ให้ทำวิชาปราบมาร ข้าพเจ้าก็ทำมาตลอด และมีผลงานพิมพ์ออกมาเสนอชาวโลก คือหนังสือปราบมารเล่มต่างๆ ตามที่กล่าวแล้ว แต่ก่อนยังไม่เกิดความคิด แต่พอข้าพเจ้าพ้นหน้าที่ราชการ ความคิดอันหนึ่งเกิดขึ้น งานปราบมารเป็นงานยาก ยากที่ใครจะทำ ยากที่ใครจะรู้ ยากที่จะเดินวิชา แต่เรามีเคราะห์กรรม ที่ธาตุธรรมบังคับให้เราทำวิชาปราบมาร แม้เราไม่สมัครใจทำ แต่เราก็ทำตามมีตามได้ จนถึงขั้นพิมพ์ตำราออกสู่สายตาชาวโลก เราได้ทำให้ชาวโลกเดือดร้อนอะไรบ้างหรือเปล่า เราเอาเงินเขามาบ้างหรือเปล่า เราเกษียณราชการแล้ว แปลว่าเราใกล้ต่อความตายแล้ว เราใกล้จะลาโลกแล้ว เรามีหนี้ชีวิตบ้างหรือเปล่า หนี้ส่วนตัวไม่เป็นไร เพราะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่หนี้ที่มีต่อประชาชนนั้นมีบ้างหรือเปล่า ข้าพเจ้าสบายใจ ข้าพเจ้าไม่มีหนี้ติดตัว เพราะข้าพเจ้าไม่ได้เอาเงินประชาชน หนังสือเผยแพร่วิชาธรรมกายของข้าพเจ้าทุกหลักสูตร ข้าพเจ้าทำให้แบบเป็นธรรมทานมาตลอด โดยไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนเลย ครั้นข้าพเจ้าพ้นจากหน้าที่ราชการแล้ว หมดความสามารถที่จะหาเงินพิมพ์หนังสือแจกอีกต่อไป จึงอยากทำวิชาส่วนตัวคือวิชาปราบมาร เพราะงานปราบมารยังทำไม่บรรลุเป้า ท่านทั้งหลาย ขอหนังสือไปอีก จึงแก้ปัญหานี้โดย ส่งหนังสือเข้าสำนักพิมพ์ ให้สำนักพิมพ์ช่วยแก้ปัญหา ดังนั้น ท่านใดต้องการวิชาธรรมกายหลักสูตรใด โปรดติดต่อสำนักพิมพ์เลี่ยงเชียง ตำราวิชาธรรมกายทุกหลักสูตร ข้าพเจ้าทำไว้แล้ว ตั้งแต่หลักสูตรง่าย จนถึงหลักสูตรยาก ทำไว้แล้วครบถ้วน